สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้เรามี เคอรี่ไปส่งกับข้าว วันนี้เราไปส่งกับข้าว ให้แม่แม่เด็กแก๊งกันนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ แม่แม่ก็กำลังเตรียมของให้นะครับผมกำลังเตรียมของให้นะครับ ก็ รออยู่นะครับผมรอออเดอร์เรานะครับรอออเดอร์เราเหมือนเมื่อวาน เราจะส่งให้ตามบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็
เราก็จะไปส่งออเดอร์กันนะคะ
อะไรของคุณ
อะไร อะไร
ไป FC แล้วเราไปส่งอาหารให้กับพ่อควานแม่ควานของเดอะแก๊งเรา เดี๋ยวเรา ไปเอาอาหารก่อนนะครับผม นี่ออเดอร์เรา
นี่ครับ
นี่ออเดอร์ที่เราจะไปส่ง
7 8
อันนี้ของใครอันนี้ของใครนี่
ไม่รู้เนี่ย
ครับทีนี้ต้องถามแม่แล้ว
แม่ แม่
เราถามออเดอร์แม่ก่อน ของใครบ้างครับของใครบ้าง
อันนี้ของแม่วอน
แม่ก็หูบอกกับของแม่เขียวพี่เดอะเก่งมาซอยพ่อแม่เดอะเก่งมาซอยเออ
อ๋อ ของแม่วอนใช่ไหมมี อันนี้ของใคร
ของผู้ใดก็ไปหมดนั่นล่ะแม่สีแม่สม แม่ต้อยเกคือกันหมดนั่นล่ะ
เดี๋ยวดิ
ไป
เดี๋ยวดิ
ไป
เออ
โอ้ยเกือบหายไม่น้องเอ้ย ขับรถลูกมา
เอาไป
โอเคเดี๋ยวเราไปรอน้องกระแมขับรถออกมา เราจะส่ง แต่ละบ้านเลยนะครับผม นี่ ออเดอร์เรา นี่ ท่านแรกก็คือ แม่โมเมทองนะครับผมเดี๋ยวเราไป ส่งกันเลยนะครับผมไปส่งกันเลย โชเฟอร์เราคนขับรถ ไป มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกันเด้อส่งกับข้าวให้เพื่อนก่อนครับ
โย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 
เดี๋ยวเราไปส่งกับข้าวให้ แม่แม่เด็กแกงกันก่อน เดี๋ยวเจอเจ้าแบน เล่นตีแบต แล้วเราส่งเคอรี่ก่อนนะครับผมส่งเคอรี่
ให้แม่โมเมทองก่อนนะคะ
แม่โมเมให้แม่โมเมท้องก่อนโอ้ รถ ไปแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านแม่โมเมท้อง
เคอรี่มาส่งจ้าเคอรี่มาส่งจ้า เคอรี่มาส่งจ้าไปพี่อด
อ่ะ เอาลงไปให้ <laughs> อันนี้ของใคร
อันนี้ของแม่มอน
อ่ะอันนั้นของ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับส่งแล้วหนึ่งลัง
ครับ
ไป
เนี่ยไป
ต่อไปของ
แม่สม
แม่สม
เราจะเอาบ้านใกล้ๆก่อนนะคะ เราจะไป
ของแม่สม
ของแม่สม
แม่สมจะอยู่ไหมเนาะแม่สมเนาะ
พ่อบ้านใคร
เคอรี่เรานะครับเคอรี่ครับ กับข้าวด้วยกับข้าว
กับข้าวมาแล้วจ้า
กับข้าวด้วยจ้ากับข้าวโอ้ยอย่าฝ่าไป
กับข้าวมาแล้วจ้า กับข้าวมาแล้วจ้า
กับข้าวจ้ากับข้าว ของแม่เขียวเอาให้แล้วนะครับ
เอาไปให้แม่เขียวให้แล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ส่งแล้วคร
ครั บ
บ
หมอนเฉลิมตรงไหนอ่ะ
บ้านเฉลิมตรงไปเลย
ตรงไปนี่ใช่ไหม
บ้านเฉลิมโอเคตรงไปนี่นี่ มีรถไหมไป ต่อไปบ้านชายเลิฟครับผมบ้านชายเลิฟ ชายเลิฟ
น้องเลิฟน้องเลิฟ
แล้วใครอีกอ่ะ มาชายเลิฟแล้วเราไปไหนอีก
ไปทางนู้นก็
ล่าสุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จำบ้านเขาก็บ่ได้ครับ
ทางไหน ทางไหน
ซ้าย
ทางนี้ใช่ไหม
หลังคาเขียวอะ
ตรงไหนอ่ะอ๋อ
หลังคาเขียวนั่นไง บ้านชายเลิฟ
อ๋อ
นี่แหละบ้านชายเลิฟ เดียว
ใจเย็นๆแม่พาย
นี่ กับข้าวกับข้าว
แม่พายค่ะ
มีแขกต้อนรับครับพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ยจะได้ตุนอีหลีวะ
โอเคส่งบ้านชายเลิฟแล้วนะครับผม
ไปบ้านใคร บ้านแม่บอลใช่เหรอ
1 2 3ส่งแล้ว3บ้าน3บ้าน
สี่ดิ
3
สี่
4ไหน
นี่หนึ่งแล้วก็สองสามตรงนั้นเป็นสาม
ก็บอกแล้วว่าส่งแล้ว
อ๋อ
3บ้าน ขับรถไปคุณมีหน้าที่ขับรถ ทำไมพี่น้องเอ้ยเถียงกันล่ะครับ ไปบ้านน้องมิ่ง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 
ทางนี้เป็นทางนี้ ทางนี้ไปทางไหนทางนี้ใช่ไหม ก็เปิดว่าหุ่นจะบอกไหน
โอ้รถทำไมพี่น้องรถเด้อรถ กับข้าวครับผมกับข้าวกับข้าวด้วยกับข้าว ไปบ้านชายมิ่งกันครับผมไปบ้านชายมิ่งกัน
จำมิ่งแล้วก็ ของน้องดาวใช่ไหม
บ้านชายมิ่งครับบ้านชายมิ่งไปบ้านชายมิ่ง ส่งกับข้าวครับส่งกับข้าวโอ้ย
กับข้าวมาแล้วจ้า
กับข้าวด้วยกับข้าว
กับข้าวมาแล้วจ้า กับข้าวค่ะ ที่เลยอันนี้ตอบโน่นเลยเนาะ ไปโน่นเลยไหม
อันหนึ่งครับผมของแม่สีครับผมโอเคถุงหนึ่งส่งให้แม่สีแล้วนะครับผม
อันหนึ่ง อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกับข้าวค่ะ
ครับผม พี่เดือนปลูกนั่นไหมพี่เดือนปลูกนั่นเดี๋ยวกลับเลยไป
ใช่หรือเปล่า
อุ้มบุญก่อนก็ได้ ไปอุ้มบุญก่อน ให้น้องอุ้มบุญก่อน
แล้วอีกกี่บ้าน
นี่ สองบ้านกับน้องแก้วตาแล้วก็ น้องดาว
อ๋อ
กับข้าวนะกับข้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทางมันตะกุกตะกัก
โอ้
เออ
โอ้ย ไปแล้วครับไปแล้ว
ยาวๆนะคุณ
โอ้ยลูกไหลครับผมพี่น้อง โอ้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 
กับข้าวมาแล้วจ้า
โอ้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 โอ
กับข้าวมาแล้วจ้า
้
กับข้าวยังกับข้าวแรง
จ้า
จ้ากับข้าวแรก
ส่งกับอ้าจ้า เก็บเร็ว เฮ้ย แต่คือบทอนเกียร์บ้าง ส่งให้แม่ค่ายแล้วนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้
บ้านน้องแก้วตา
บ้านแม่ดาวโอ้
มาครับไปบ้านน้องแก้วตา ผมบอกอาจารย์เอ็มอีกที่นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านน้องแก้วตา บรรยากาศดีมากเลยครับผมดูครับบรรยากาศสวย บรรยากาศสวยมากเลยครับผมนี่ ท้องฟ้าสวย เจ้าอ้วนของเราครับเจ้าอ้วนของเรา นี่กำลังจะ3 โมงเช้าขึ้นเสาเอกเสาโทครับวันนี้ เลี้ยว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 ไป ขับตรงไปลูกขับตรงไป ไปเลยไปเลย นี่นะครับผมบ้านน้องแก้วตา มีใครอยู่ไหมเอ่ย กับข้าวครับกับข้าว
กับข้าวครับ
ส่งกับข้าวครับ
โอ้ยเอาใหม่นั่นนะ
<laughs> ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผม ไปบ้านน้องดาว สุดท้าย แล้วก็ท้ายสุดนะครับผมบ้านน้องดาวไป แม่นิโคคืนนี้เราจะปลูกนี้นะครับผมเพราะว่ารอให้โรงช้างเสร็จก่อน
ไปทางออกแล้วไปทาง
ไปทางเดิมเลย โอ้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  โอ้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  ไป เจ้าอ้วนของเราอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมคืนนี้นอนอยู่ตรงที่แม่นิโคผูกนะครับผม ไปเร็วๆ อีกคันหนึ่งก่อน เป็นยังพ่อ พ่อหมึกหาเห็ดแล้วพ่อหมึก ใหญ่ไม่ กลับทางเดิมครับผม กลับไปออเดอร์ที่บ้านแล้วมาส่งบ้านน้องดาว ออเดอร์สุดท้ายครับวันนี้จบท้ายด้วยที่บ้านน้องดาวนะครับผม ด้วยที่บ้านน้องดาว กับข้าวครับมีลาบหมู ข้าวเหนียว แล้วก็ ของกินของใช้ต่างๆนะครับผม พอดีเลยแม่บอลอยู่บ้านพอดีเลยครับ กับข้าวครับกับข้าว ส่งกับข้าวครับ
ข้าวได้อะไรกับข้าว
ลาบหมู
เป็นอะไรเสียงล่ะลง
โอเคครับ
ไม่นั่นละนาย
ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านครับผมเดินทางกลับบ้าน โอ้วิวสวยมากเลยครับผมวิวสวยมากเลย ท้องฟ้าสวยมากเลยนะครับ โอ้โห บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศเอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากครับส่งข้าวยามเย็น ส่งกับข้าวเย็นให้พ่อพ่อแม่แม่เดอะแก๊งที่มาร่วมงานช่วยงานน้องเลิศลักษณ์นะครับผม ข้าวกับข้าวจ้ากับข้าว โอเคถึงบ้านแล้ว บ้านของน้องเลิศลักษณ์ แล้วก็เราก็มาหาน้องเลิศลักษณ์ ปิดท้าย ให้กับน้องเลิศลักษณ์ อร่อยไหมลูก วันนี้ดูแม่แม่ FC ครับ วันนี้พุงออกเลย พุงออกเลยนะครับนี่ กินสุดยอดเลยครับผมเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่ครับเลิศลักษณ์เรา เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่ ดูเลิศลักษณ์กินหญ้าครับผมมาดูเลิศลักษณ์กินหญ้า เออเฮ้ ก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากแม่แม่ FC นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะครับผม1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะครับผมก็ฝากแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม รักเลิศลักษณ์น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ